พวกมันอยู่ทั่วไปหมด มีพวกนันเซตเตอร์อยู่ทุกที่เลย ผมจะต้านเอาไว้ให้หนักที่สุด
เราจะทำยังไงกันดีอ่ะ
มันเกิดขึ้นอีกแล้วสหาย
ปารีสเป็นเพียงจุดเริ่มต้น มีการโจมตีเกิดขึ้นทั่วโลก
แล้วเธอคิดว่าเมืองนี้เป็นยังไงบ้างล่ะ
มันสวยมาก ยกเว้นพวกหุ่นยนต์สังหารนะ
ภารกิจเนื้อเรื่อง
ดูนั่นสิ นั่นยานแม่ของพวกมัน
เรารู้แล้วว่าต้องทำอะไร
ฮู้เย่
เธอกับฉันขึ้นไปบนยานของพวกมัน
ข้ารู้ว่าวันหนึ่งเจ้าจะกลับมา
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ อาจารย์
ฉันทำไม่ได้
นายต้องเลือกนะ ไม่มีใครจะหยุดเราได้ ทั้งโลกกำลังเผชิญกับปัญหา ไม่ใช่แค่พวกนั้นเซกเตอร์
มีอีกหลายชีวิตขึ้นอยู่กับก้าวต่อไปของเรา
เราจะต้องสู้ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหน
ภารกิจเพิ่มพลังฮีโร่
ลุยเลยบลิกอิสเตย์
ได้เลยค่ะป๊าป๋า
ฉันจะระวังหลังให้
ทีมเรานี่โคตรจะเฉียบเลย
ได้เวลาเรียนรู้เทคนิคใหม่
เฮ้ น้ำแข็งหน่อยมาก
Hammer Strike
PVP โหมดใหม่ผลักดัน
ไม่ต้องห่วงเพื่อนเดี๋ยวฉันดันให้ โอเคอีกฝั่งหนึ่งด้วย เรื่องดันไว้ใจฉันได้เลย
ด่านใหม่ในโหมด PVP ปรับแต่งโหมใหม่ และฮีโร่คนใหม่
วางใจได้เลย